สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับพี่ออยอีกแล้วนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง YouTube ของพี่ออยนะคะ รวมถึง Facebook Page ของพี่ออยนั่นเองค่ะ เอาละค่ะสำหรับใครที่ยังไม่เคยติดตามกันนะคะ พี่ออยเป็นครูสอนสอบเข้างานแอสจวนนะคะ รวมถึงพี่ออยก็มาให้เทคนิคดีๆนะคะ เกี่ยวกับการสัมภาษณ์งานให้ผ่านนะคะ ผ่านทางช่อง YouTube ของพี่ออยแล้วก็ช่องทางของ Facebook ด้วยนะคะ เพราะงั้นถ้าใครยังไม่เคยติดตามกัน อย่าลืมนะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ออยนิดนึงค่ะ เพราะว่าช่อง YouTube ช่องนี้ค่ะ พี่ออยย้ายมาจากช่องเดิมนะคะ คนก็เลยยังติดตามน้อยอยู่ค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆ อย่างนี้ออกมาเรื่อยๆ เพื่อช่วยชีวิตให้น้องๆได้งานดีๆ เงินดีๆ ไปทั่วหน้านั่นเองค่ะไม่พูดเยอะแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ พี่ออยจะมี ห้า คำถามฮิตนะคะ ในการสัมภาษณ์งานพร้อมวิธีตอบให้ได้งาน มาเป็น tips and tricks เล็กๆน้อยๆนะคะ ให้น้องๆได้เรียนรู้กันเพื่อที่จะได้นำไปใช้ได้จริงในสนามของการสัมภาษณ์งานในทุกๆงานนั่นเองนะทุกงานเนี่ยมันก็จะมีคำถามที่เป็นแบบ
Yes.
basic ของมันอยู่แล้ว ถ้าเกิดจะลงลึกในเรื่องตำแหน่งหรือว่า detail ของงานเนี่ยมันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าอันนี้จะเป็นคำถาม basic พื้นฐานเลยนะคะ ที่น้องๆเนี่ยก็คือเปอร์เซ็นต์สูงมากๆเลยค่ะ ที่จะได้เจอรวมถึงน้องๆที่จบใหม่นะคะ ควรจะฟังคลิปนี้เป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ เพราะพี่ออยเชื่อว่าว่ามันจะช่วยน้องๆได้จริงๆค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มคำถามแรกกันเลยนะคะ Me about yourself เขาจะให้เราพูดแนะนำตัวนั่นเอง การพูดแนะนำตัวนะคะ พี่ออยบอก tips and tricks ง่ายๆเลยคือสิ่งที่เราจะไม่พูดกับเขาคือเรื่องส่วนตัวภายในครอบครัวของเรา เช่น
ฉันมีแมวกี่ตัวมีหมากี่ตัวนะมีพี่น้องกี่คนนะคะสถานะการเงินทางบ้านเป็นยังไงนะฉันตกงานหรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
หลักๆเลยนะคะที่จำเป็นจะต้องเล่านะคะ ก็คือเราชื่ออะไร เราเรียนจบจากที่ไหนคณะอะไร แต่ว่าเรื่องของการจบที่ไหนแล้วแต่ด้วยนะคะ สมมติว่าเราไปสอบกับบริษัทต่างชาติ อย่างเช่นอ่ะเป็นแอร์อย่างเงี้ยค่ะ แอร์สายการบินตะวันออกกลางหรืออะไรเงี้ยเขาไม่ได้อยากรู้หรอกค่ะว่าเราอะจบมาจากมหาวิทยาลัยไหน เพราะว่าบางที่เขาก็ไม่รู้ชื่อใช่ไหมสมมติว่าแบบอย่างพี่ออยอย่างเงี้ยค่ะ จบหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ บางทีเราพูดไปเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเนี่ยคืออะไร เพราะงั้นเนี่ยสิ่งที่เขาอยากจะรู้ก็คือจบสาขาอะไรมา เราเรียนอะไรมา ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็สิ่งที่เขาอยากจะรู้อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของประสบการณ์การทำงานนั่นเอง อันนี้สำคัญมาก คนที่ไม่มีหรือว่าน้องจบใหม่เล่าอะไรดี ตอนอยู่มหาวิทยาลัย เคยทำกิจกรรมอะไรบ้าง เคยได้ certificate อะไรบ้าง เคยได้ร่วมอ่าอะไรบ้าง
นะไปฝึกงานอย่างเงี้ยค่ะพูดได้แน่นอนนะหรือว่าเคยไปเป็นจิตอาสาทำนู่นทำนี่พูดได้ค่ะหรือว่าเคยทำกิจกรรมอะไรที่โดดเด่นในมหาวิทยาลัย
ถ้าบางคนบอกว่าหนูไม่เคยทำอะไรเลยในชีวิตนะคะจะพูดอะไรดี จะพูดเป็นงานอดิเรกที่เราชอบทำก็ได้ ใช่ไหมคะ คือที่เราสื่อออกไปแล้วเขารู้สึกว่า เอ้ย เราใฝ่รู้ทางด้านนี้ มันน่าจะมีประโยชน์อะไรบางอย่างกับงานใช่ไหมคะ ที่กำลังไปสมัคร เพราะงั้นค่ะ เวลาที่เราเริ่มพูดถึงเรื่องงานแล้วเนี่ยพี่ออยอยากให้น้องๆเนี่ยขายเยอะๆในเรื่องของว่าเราเนี่ยมีคุณสมบัติอะไรที่จะทำอะไรให้กับบริษัทนั้นๆได้บ้าง เอาง่ายๆค่ะ คือเรานึกถึงผลประโยชน์ของบริษัทอะค่ะว่าถ้าเขารับเราไปเราเนี่ยเป็นคนเก่งด้านไหนเราทำอะไรได้บ้าง อย่างพี่ออยเอาง่ายๆเลยค่ะ เคยทำงานที่เป็นเรื่องของ customer service มาก่อนนะคะ
พี่เนี่ยถ้าพี่จะไปสมัครแอร์พี่ก็จะเล่าว่าฉันมีประสบการณ์ งานการขายงาน customer service ซึ่งปกติเนี่ยจะต้องใช้ทักษะในการเจรจา ทักษะในการสื่อสาร ทักษะในการบริการผู้คน
ให้ความมั่นใจกับเขาไปว่าว่าเราเนี่ยมีประโยชน์อะไร เรามี skill อะไรที่สามารถที่จะทำให้กับบริษัทเขาได้ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ทำงานหรือฝึกงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็พูดไปสิคะว่าเรามีความสนใจในเรื่องของอะไรตีแล้วเนี่ยเราเคยไปเข้าคอร์สเรียนภาษานู่นนี่นั่น เพื่อเราวางแผนวางรากฐานของตัวเองว่าในอนาคตใช่ไหมคะ เราจะทำงานด้าน customer service ทวนนะคะ ก็คือชื่อใช่ไหมก็คือชื่อเรียนจบคณะอะไรงานที่ผ่านมามีบ้างหรือเปล่า กิจกรรมอะไรที่เคยผ่านมา แล้วก็สุดท้ายนะคะ ถ้าไม่มีจริงๆ hobby หรือสิ่งอะไรที่เราสนใจ ก็พูดให้เขาฟัง แค่นี้ค่ะ มันก็จะเป็น perfect tell us about yourself ที่ทุกๆคนสามารถจะไปพูดแล้วก็ทำให้มีสิทธิ์ได้งานหรือว่าเขาสนใจในตัวเราอยากจะคุยกับเรามากขึ้นนั่นเองค่ะ พูดถึงเรื่องข้อสองนะคะ เป็นในเรื่องของคำถามจุดแข็งนั่นเอง คำถามจุดแข็งนะคะ หรือว่า what are your strengths นะคะ ก็จะเป็นคำถามที่ถามจุดประสงค์ก็คือเราเนี่ยทำอะไรให้กับบริษัทเขาได้บ้างนั่นเอง เพราะงั้นค่ะ พี่ออยพูดอย่างนี้แล้วนะคะ น้องก็อย่าพูดจุดแข็งเรื่อยเปื่อย เข้าใจปะ จุดแข็งนะคะ เป็นคนขี้เกรงใจอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่จุดแข็งไหมนะ เป็นคนยิ้มง่าย คือเพื่ออะไรอ่ะ มันดูไม่ไม่แข็งแรงเลยนึกออกปะ เหมือนแบบใครๆก็ก็ยิ้มได้ปะ อันนี้เป็นสโลแกนของใครปะ เหมือนแบบใครๆก็ก็ยิ้มแม้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
หรือว่าเป็นคนที่แบบ friendly เป็นคนแบบสนุกสนานร่าเริง เป็นคนเป็นคนเข้าถึงง่าย อันเนี้ยมันดูเป็นจุดแข็งที่แบบเหมือนอ่อนต่อโลกนึกออกป่ะเหมือนแบบเอ๊ะเราทำงานไม่มีทักษะอย่างอื่นหรอ เพราะงั้นนะคะ จุดแข็งพี่ออยแนะนำให้ตอบเป็นในเรื่องของทักษะก็ยิ่งดีค่ะ
แต่ละคนเนี่ยมีทักษะจุดแข็งไม่เหมือนกันเลย บางคนเนี่ยเป็นคนที่สามารถ present งานได้ดีมาก มีทักษะการสื่อสารที่ดีเยี่ยม บางคนเนี่ยทำงานเป็นทีมได้แบบดีสุดๆ บางคนเนี่ยมีทักษะความเป็นผู้นำอย่างชัดเจนมาก พวกนี้แหละค่ะ เป็นในเรื่องของทักษะต่างๆที่น้องสามารถที่จะเอามาเล่าให้เขาฟังได้ หรือว่าง่ายๆคือการเป็นผู้ฟังที่ดี
Yes.
เมื่อเราเล่าจุดแข็งแล้วเราควรจะโยง คือโยงหมายถึงว่ามียกตัวอย่างนิดนึงว่าจุดแข็งที่คุณว่ามานั้นน่ะ มันเกี่ยวอะไรกับในเรื่องของการที่เคยทำกิจกรรมในมหาลัยมาไหม หรือว่าเกี่ยวอะไรกับเรื่องการทำงานหรือเปล่าก็จุดแข็ง พี่ออยบอกเลยนะคะ ควรจะมีขั้นต่ำเลยนะคะ สาม อย่าง นั่นหมายถึงว่าต้องคิดมาจากที่บ้านเลยค่ะว่า สาม อย่างเนี้ยคืออะไรนะ ไม่ควรที่จะมีต่ำกว่า สาม อย่างเด็ดขาดนะคะสำหรับจุดแข็งค่ะ ข้อ สาม นะคะ ต่อกันเลยค่ะในเรื่องของจุดอ่อนนั่นเองนะคะ What is your weakness ค่ะ เรื่องของจุดอ่อนควรจะมีแค่ข้อเดียวก็เกินพอแล้ว เหตุผลเพราะว่าเราจะไปเล่าจุดอ่อนหรือข้อด้อยของเราเยอะแยะมากมาย ให้คนอื่นเขาฟังแล้วไม่เลือกเราเข้าทำงานทำไมเหรอคะ บางคนเล่าจุดอ่อนเยอะมากจนแบบงงเลยว่านี่เธอเป็นคนมีจุดอ่อนเยอะขนาดนี้เลย แค่สองอย่างพี่ออยก็รู้สึกว่ามันก็ก้ำกึ่งแล้วนะ เพราะงั้นเนี่ยเลือกมาแค่หนึ่งอย่าง
ทีนี้ค่ะพี่ออยเคยทำวิดีโอในเรื่องของการตอบคำถามจุดอ่อนอย่างละเอียดให้น้องๆได้ฟังกันแล้วนะคะ ใครที่อยากจะไปดูไปดูได้
แต่ถ้าเกิดมาอธิบายในวิดีโอนี้ พี่ออยก็จะอธิบายแบบสรุปง่ายๆเลยก็คือในเรื่องของจุดอ่อนเราจะเลือกจุดอ่อนที่ไม่เป็นจุดอ่อนแบบที่มันโลกสวยเกินไปเนี่ยเป็นเรื่องที่ฟังแล้วมันน่าตกใจอ่ะมันเหมือนโกหกนะคะ เช่น
เราเป็นคนที่แบบทำงานหนักมากจนเกินไปจนทำให้แบบมันล้มป่วยจนทำให้ล้มป่วย หรือว่าเราเป็นคนที่เป็น perfectionist เราเป็นคนที่สมบูรณ์แบบและ perfect จนเกินไป จนบางครั้งทำให้เกิดปัญหานู่นนี่นั่นนะคะ หรือว่าเราเป็นคนปฏิเสธคนไม่เป็นเลย หรือว่าเราเป็นคนขี้เกรงใจมาก เลยทำให้นะเวลาที่มีคนมาขอความช่วยเหลือ เราไม่เคยปฏิเสธหรือว่าเราเป็นคนเกรงใจมากทำให้เราเนี่ยต้องทำงานล่าช้าหรือว่าโดนคนอื่นเอาเปรียบ
ฟังกลับกันนะ ถ้าเราเป็นคนฟังอยู่ เราจะรู้สึกว่าตายแล้วคนนี้นางเอกนางเอกเนาะอะไรอย่างเงี้ย คือดูโลกสวยจังเลย ดูแบบชอกช้ำระกำใจ แล้วมาเล่าให้เป็นจุดอ่อนทำไมไปว่าคนอื่น แต่บางคนเลือกจุดอ่อนที่แบบตรงกับตัวเองจนเกินไป เช่น ตื่นสายเป็นคนขี้เกียจมาก โอ้โห อย่างนี้มันก็ดูแบบแย่เกิน เพราะงั้นจุดอ่อนตอบในเรื่องของทักษะนะคะ ที่ตัวเองยังทำได้ไม่ดีนัก แล้วก็สามารถแก้ไขได้นะคะ หรือว่าพัฒนายังไงอยู่ เช่นในเรื่องของ present ต่อหน้าคนอื่นที่เราอาจจะยังไม่เก่ง อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เล่าว่าทุกวันนี้เนี่ยเราแก้ไขปัญหาเรื่องการ present แล้วรู้สึกประหม่าอะไรเงี้ยยังไง อย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นวิธีการตอบจุดอ่อนที่ดีเยี่ยมมากๆเลยค่ะ ส่วนข้อ สี่ นะคะ Where do you see yourself in the next five years? คุณเห็นตัวเองค่ะในอีก ห้า ปีข้างหน้ายังไง น้องๆจบใหม่อาจจะโดนถามกันนะคะคำนี้ เขาก็อยากจะเห็นความคิดการวางแผนของผู้ที่มาสมัครในอนาคตข้างหน้าว่าเป็นยังไง น้องต้องเข้าใจก่อนว่าณตอนนี้เรากำลังไปสมัครงานอะไรอยู่ จะไปทำงานให้บริษัทเขา เราจึงต้องมีทัศนคติที่ว่าเราอยากได้งานนี้ เข้าใจไหม คือบางคนน่ะเขาไปแบบทัศนคติแบบ บางคนโดนบังคับมาจริงๆ เช่นคุณแม่อาจจะบังคับมาให้สมัครงานนี้หรืออะไรก็ตาม เพราะงานทัศนคติเขาไม่มี พอเขาเจอ คำถามเนี้ยแล้วก็อาจจะไปตอบเรื่องอื่น เช่น เห็นว่าตัวเองทำธุรกิจของตัวเองไปแล้ว ประสบความสำเร็จนู่นนี่นั่น อ้าว น้องตอบอย่างเงี้ย ก็อย่าลืมนะคะ คุณมาในวันนี้มาของานเขาไม่ใช่เหรอ ทุกๆบริษัทมีความคาดหวังอยู่แล้วค่ะ ว่าคุณจะทำงานให้เขาได้นาน เป็นพนักงานที่ดีเยี่ยมของเขาใช่ไหมคะ เพื่อจะต่อยอดให้บริษัทก้าวหน้าไปเรื่อยๆ แต่ถ้าน้องตอบอะไรที่มันไม่ได้เกี่ยวกับบริษัทของเขาไปตอบเรื่องอื่น อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมองแล้วว่า เอ๊ะ เริ่มลังเลค่ะ ว่าเขาจะรับน้องเข้ามาทำงานดีไหม เพราะงั้นนะคะ ข้อนี้ค่ะ ตอบให้เขาเห็นแล้วก็ให้เกี่ยวเนื่องกับตำแหน่งหรืองานที่เราสมัครด้วยนะคะ เช่น เอ่อ เห็นตัวเองว่าตัวเองพัฒนาใช่ไหมคะ
มองว่าอีก ห้า ปีข้างหน้าแน่นอนค่ะว่าดิฉันเนี่ยจะต้องพัฒนาตัวเองไปอีกเยอะมากในเรื่องของงานด้านบริการค่ะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสในอนาคตนะคะ ให้ดิฉันได้สอบเป็นหัวหน้าหรือตำแหน่งอะไรที่สูงขึ้น ดิฉันก็จะรับโอกาสนั้นไว้แล้วก็รับรองว่าจะทำให้ดีที่สุดค่ะ เอออะไรประมาณนี้นะคะ
เริ่มเห็นเป็นภาพแล้วว่าคุณคิดอะไรอยู่ในหัว แล้วจะทำให้เขาตัดสินใจเลือกน้องได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนข้อ ห้า นะคะ เป็นข้อสุดท้ายที่พี่ออยเอามายกตัวอย่างให้ค่ะ พี่ออยคิดว่าข้อนี้เป็นคำถามที่ค่อนข้างเบสิกมากๆนะ เพราะแบบเวลาที่เราไปสมัครงานไหนอ่ะ คนที่เขาเป็น เอ่อ hr หรือว่าเจ้าของบริษัทเขาก็ต้องสงสัยบ้างอะเนาะว่า อ้าวแล้วทำไมอยากมาสมัครงานนี้ล่ะ เรื่องเนี้ยที่พี่จะบอกเลยก็คือการทำการบ้านมาให้ดีเยี่ยม คืออย่างน้องบางคนเนี่ยเรียนจบใหม่ คือเขาไม่รู้อะค่ะว่า อ้าวไปสมัครงานต้องทำการบ้านเกี่ยวกับบริษัทที่เขาไปสัมภาษณ์ด้วยเหรอ คือมันต้องทำนะคะ มันเป็นสิ่งที่แบบมองข้ามไม่ได้ ทุกเรื่องน้องต้องรู้หมดนะคะว่า อ่ะ ใครเป็นเจ้าของวัฒนธรรมองค์กรเป็นยังไง ตำแหน่งนี้เกี่ยวกับอะไรทำอะไรบ้าง มันจะมีเขียนใน job description อยู่แล้วใช่ไหมคะ เกี่ยวกับเนื้อหาของงาน ถ้าไม่รู้เนี่ยมันตลก <laughs> คือมันไม่ได้จริงๆ แล้วมันก็จะทำให้ตอบคำถามไม่ได้จริงๆว่า เอ๊ะ ทำไมเราถึงอยากร่วมงานกับเขาล่ะ พี่ออยอยากให้น้องๆนำเสนอว่า เออ ทำไมเราถึงมี passion ในการที่แบบอยากจะมาทำงานนี้ล่ะ ทำไมเราถึงชอบในตำแหน่งนี้
แล้วเราก็ถึงขายตัวเองนะคะ ในเรื่องของจุดแข็งก็ได้ว่า และเราก็มั่นใจใช่ไหมคะว่าสิ่งที่เรามีทักษะที่ที่เรามีอยู่อย่างเงี้ยค่ะ สามารถที่จะทำให้บริษัทของเขาเนี่ยเติบโตหรือว่าได้ช่วยเขาเรื่องอะไรบ้าง
เช่นสมมติว่าน้องไปสมัครงานเซลล์ใช่ไหมคะ
แล้วทำไมอยากมาร่วมงานกับเรา น้องรู้สึกอินกับ happy กับบริษัทนี้ยังไง น้องก็เล่าให้ฟัง แล้วน้องอินยังไงกับตำแหน่งงานเซลล์ที่น้องเคยทำอยู่ คือมันเป็นสิ่งที่น้องรักอยู่แล้ว น้องก็เล่าให้เขาฟัง แล้วสุดท้ายเนี่ยน้องก็อาจจะเล่าไปเลยว่าเป็น top sales ของบริษัทปัจจุบันที่ทำอยู่มาก่อน ผมมั่นใจมากๆเลยว่าผมมีทักษะในการที่แบบจะต่อยอดทำงานนี้ให้กับบริษัทของคุณเนี่ยได้อย่างดีเยี่ยมจริงๆนะ
เอาละค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ทุกๆข้อนะคะ พี่ออยก็บอกได้เลยนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราจำเป็นค่ะ ที่จะต้องอ่านในเรื่องของเนื้อหางาน เราถึงสามารถที่จะขายในเกือบทุกข้อเลย ให้เขาฟังได้ว่าเราเนี่ยสามารถทำอะไรให้กับเขาได้บ้าง ไม่มีใครช่วยเราได้แล้วค่ะ นอกจากตัวเราเอง ถ้าเราไม่ขยันแล้วใครจะไปขยันให้ถูกต้องไหมคะนะคะ เพราะงั้นพี่ออยฝากไว้สำหรับ ห้า ข้อนี้นะคะ ถ้าใครยังมีคำถามค่ะ ยังไม่เคลียร์ยังไม่แน่ใจนะคะ พิมพ์คำถามลงมาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ พี่ออยอ่านคอมเมนต์ของทุกท่านอยู่แล้ว และถามว่าทำไมพี่ออยถึงสามารถมา guideline ให้น้องๆได้นะคะ พี่ออยอย่างที่บอกเป็นครูสอนแอร์สจ๊วตนะคะ มีคลาสการตอบคำถามสัมภาษณ์งานหรือสัมภาษณ์แอร์สจ๊วตอยู่แล้ว แล้วก็รวมถึงว่าตัวพี่ออยเองเนี่ยเคยสัมภาษณ์งานผ่านมาในหลายๆที่ เพราะงั้นเนี่ยพี่ออยเลยรวบรวมค่ะ เอาประสบการณ์ต่างๆนะคะ รวมถึงค้นคว้าหาความรู้ในสิ่งที่น้องๆจะใช้ได้จริงมาเล่าสู่กันฟัง แล้วก็ย่อยมาเพื่อให้น้องๆเนี่ยได้นำความรู้พวกนี้ไปใช้ได้จริง แล้วก็ให้เกิดผลลัพธ์อย่างแท้จริงนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่ออยไปก่อนแล้วนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆจริงค่ะที่ติดตาม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้พี่ออยไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ